ไม่แน่ใจนะครับว่าจะจบเร็วหรือเปล่านะครับกับการที่ทนายตั้มนะครับออกมาแฉคุณชูวิทย์นะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเงียบไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าจากการที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าเป็นกระแสร้อนแรงนะครับในโลกโซเชียลเลยก็คือตั้งแต่ทนายตั้มเองเนี่ยนะครับเปิดเรื่องของการที่เปิดเรื่องของถุงเงินนะครับแล้วก็เอ่ยถึงคนคนหนึ่งนะครับว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรแฉไปไถไปนะครับแฉไปไถไปก็คือเปิดเรื่องของถุงเงินนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอทนายตั้มเปิดเรื่องนี้ออกมาปุ๊บทีแรกก็ยังไม่ได้พูดถึงใครทนายตั้มเองก็ยังไม่ได้พูดถึงใครเลยครับโพสต์อยู่ในเพจนะครับของทนายตั้มเอง หลังจากนั้นคุณชูวิทย์ก็ออกมาโต้ทันทีนะครับว่าที่ทนายตั้มพูดถึงเนี่ยเป็นตัวเองนะครับตัวเองเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เงิน2ถุงนั้นนะครับเป็นเงินที่มีคนเอามาให้ตัวเองก็คือเอามาให้คุณชูวิทย์เนี่ยนะครับ2ถุงเนี่ยเป็นเงิน6ล้านบาท6ล้านบาท ซึ่งแน่นอนครับไอ้เงิน6ล้านเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์ก็ได้เอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล2โรงพยาบาล นะครับเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล2โรงพยาบาลแล้วก็บอกเลยว่าตัวเองเป็นคนรับเงินมาเองแล้วเงินที่ ทนายตั้มออกมาโพสต์เนี่ยกับถุงเงินที่ออกมาโพสต์เนี่ยนะครับเป็นเงินที่เขาเอามาให้ตัวเอง แต่ตัวเองก็รู้ด้วยว่าใครเป็นคนเอามาให้ซึ่งแน่นอนครับก็ประเด็นต่อมาก็คือทนายตั้มก็พยายามที่จะออกมาแถลงข่าวนะครับมาแถลงข่าวแล้วก็มีการวัดไซส์ถุงวัดอะไรเนี่ยครับว่า เงินเนี่ยนะครับมันต้องไม่ใช่ถุงละ3ล้านมันต้องเป็นถุงละ5ล้าน2ถุงเนี่ยมันต้อง10ล้านใช่หรือเปล่าคุณชูวิทย์ก็แถลงออกมาตอบโต้เลยในเรื่องของเงินว่าตัวเองอ่ะมีเงินแค่ รับเงินมาแค่6ล้านเท่านั้นแล้วก็ไปบริจาค2โรงพยาบาลโรงพยาบาลละ3ล้านก็ยังยืนยันตรงนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีชาวเน็ตเนี่ยนะครับไปขุดนะครับเรื่องของว่าเอ๊ะตกลงแล้วสรุปเนี่ยว่าเงินเนี่ยมันเป็น ถุงละ3ล้านหรือถุงละ5ล้านแน่เงินที่คุณชูวิทย์ได้รับมาเนี่ย2ถุง6ล้านหรือ2ถุง10ล้านแน่ซึ่งแน่นอนครับก็มีชาวเน็ตออกไปแล้วก็พูดถึงถุงเนี่ยนะครับว่าสรุปแล้วนะครับคนนะครับจากโลกโซเชียลเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็น6ล้านมากกว่าก็คือถุงละ3ล้านมากกว่าไอ้ถุงละ5ล้านน่ะคงจะไม่ใช่นะครับก็ออกมาแล้วก็มีการมาแถลงนะครับหลังจากที่ทนายสิทธาเนี่ยหรือทนายตั้มเองเนี่ยออกมาแถลงก็ชูวิทย์ก็คุณชูวิทย์ออกมาแถลงล่าสุดนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ออกมานะครับก็ทนายตั้มก็มีการโพสต์ ข้อความเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้นะครับทนายตั้มก็มีการโพสต์ข้อความเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งข้อความนั่นก็คือเป็นข้อความที่มีถุงใบสีดำๆนะครับถุงใบสีดำๆเนี่ยวางอยู่ข้างหลังนะวางอยู่ข้างหลังแล้วก็มีชาย2คนก็คือชายเสื้อสีฟ้า1คนชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยอีก1คนนะครับยืนแล้วก็ปิดหน้านะครับปิดหน้าชายเสื้อทั้ง2คนไว้ปิดหน้าเอาไว้นะครับแต่ก็คือมีชาย2คนยืนเสื้อเหลือง1คนนะครับเสื้อเหลืองเนี่ยเบอร์เสื้อด้วยนะครับแล้วก็เป็นชายเสื้อสีฟ้าอีก1คนแล้วก็มีถุงสีดำวางอยู่2ถุงแล้วเป็นวงกลมๆเอาไว้นะครับเอาวงกลมๆเอาไว้ซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้สองถุงเนี่ยไม่ได้เห็นเงินแต่คนก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะมันเป็นถุงเงินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นถุงเงินหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าทนายสิทธาเนี่ยหรือทนายตั้มเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ว่าเนี่ยเป็นภาพนะครับที่ มีการเจรจาต่อรองแล้วก็มีการที่คนของสารวัตรสัวนะครับเอาเงินน่ะมาให้กับคุณชูวิทย์ ไม่ใช่เพิ่งเอามาให้ตอนนี้เอามาให้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ่ายเนี่ยไปที่เป็นโรงแรมของคุณชูวิทย์เองซึ่งแน่นอนครับว่า ประเด็นเนี้ยก็ยังไม่ได้เป็นที่ร้อนแรงเท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าแน่นอนครับก็หลายๆคนก็คือสงสัยว่า2คนนี้คือใครนะครับ2คนนี้คือใครและที่แน่ๆไอ้ถุงสีดำเนี่ยมันก็บ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของเงินหรือเปล่ามันก็แค่เอามาทำแล้วก็วงกลมๆไว้ว่าเป็นถุงนะครับจะเป็นถุงเงินหรือเป็นถุงอะไรก็แล้วแต่ที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจซึ่งแน่นอนครับชาวเน็ตก็มีการตั้งข้อสังเกตไปว่าเอ๊ะถ้าจะเอาเงินมาให้โอ้โหแล้ว2คนนี้มาแอคท่าถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน โชว์อะไรอย่างนี้เลยเฮ้ยการที่เอาสินบนกันมาให้อะไรกันมาให้เนี่ยมาตั้งท่าถ่ายรูปเพื่ออะไรกันเงี้ยเพราะว่าจริงๆการที่ว่าจะมาติดสินบนกันหรือว่าจะเอาเงินมาให้กันจะเอาอะไรมาให้กันหรือว่าจะเอาเงินอะไรมาเนี้ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเขาคงไม่มีใครโอ้โหมาตั้งใจจะถ่ายรูปแบบนั้นถ้าตามของความเป็นจริงและอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับการที่จะเอาเงินมาให้คุณชูวิทย์เนี่ยอย่าลืมว่าคุณชูวิทย์เป็นประชาชนนะครับเป็นประชาชนการที่คุณชูวิทย์จะรับเงินเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายตรงไหนนะครับไม่ได้ผิดกฎหมายตรงไหนไม่ได้ผิดกฎหมายตรงไหนนะครับเพราะว่าถ้าคุณชูวิทย์เป็นข้าราชการเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่เนี่ยมันจะมีกฎหมายอยู่ว่าถ้าเกิดรับเงินมันจะต้องผิดกฎหมายแต่คุณชูวิทย์เป็นประชาชนเนี่ยการที่คนเอาเงินมาให้เอามาให้ด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเงินที่ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเงินผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่การที่คนเอาเงินมาให้เนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมาย หรือคุณ ถ้าเกิดคุณชูวิทย์นะครับไปเจรจาเขาเรียกว่าไปเรียกร้องเงินจากคนอื่นก็ต้องให้คนที่เป็นเจ้าของเงินน่ะ เป็นคนดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์ในข้อหากรรโชกทรัพย์ก็ว่ากันไปถูกต้องไหมแต่มันต้องแยกประเด็นก่อนว่าวันนี้นะครับเงินที่ใครเขาอาจจะมาติดต่อสมมติคุณชูวิทย์ออกมาแฉคุณชูวิทย์ออกมาแฉแล้วคนเนี้ยเขามาตกลงกับคุณชูวิทย์อยากจะเอาเงินให้คุณชูวิทย์เพื่อให้คุณชูวิทย์หยุดแฉสมมตินะครับว่าคุณชูวิทย์หยุดแฉแล้วรับเงินไปคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะคุณชูวิทย์เป็นแค่ประชาชนแล้วมันก็ตรวจสอบไม่ได้อ้าวเงินที่เอามาให้เขาอาจจะให้ด้วยเสน่หาก็ได้คุณจะตรวจสอบได้ไงมันไม่ใช่ว่าถ้าเป็นข้าราชการหรือเป็นนักการเมืองเนี่ยมันมีกฎหมายควบคุมว่าถ้าคุณรับเงินคุณผิดทันทีถูกต้องไหมแต่ประชาชนไม่ใช่ต้องแยกตรงนี้ออกเพราะหลายๆคนน่ะตั้งความหวังว่าเฮ้ยคุณชูวิทย์ต้องเป็นอย่างนั้นคุณชูวิทย์ต้องเป็นงี้คุณชูวิทย์ต้องเป็นแล้วไม่ได้ตามความรู้สึกของตัวเองก็บอกว่าเฮ้ยทำไมคุณชูวิทย์ไม่เป็นงั้นไม่เป็นอย่างนี้แต่ลืมนึกไปหรือเปล่าว่าคุณชูวิทย์คือประชาชนคนหนึ่งซึ่งออกมาพูดแต่พอออกมาพูดออกมาทำประโยชน์ให้กับสังคมสังคมตั้งคำถามว่าคุณสังคมอ่ะก็เลยตั้งว่าเฮ้ยคุณชูวิทย์ต้องเป็นแบบนี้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 ตามที่สังคมต้องการหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปว่าไปทีนี้ล่าสุดก็คือทนายตั้มเองก็ได้มีการหลังจากที่ เอาภาพนี้ออกมานะครับภาพนี้ออกมาก็คือภาพที่ มี มีถุงสีดำๆนะครับวงเป็นกลมสีแดงแล้วก็มีภาพคนสีเหลืองนะครับเสื้อสีเหลืองกับเสื้อสีฟ้าเนี่ยออกมาปุ๊บคุณชูวิทย์ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วโต้กลับทันทีนะครับเรื่องของเงินเพราะว่ามันก็มีอีกมุมหนึ่งก็คือทางโรงพยาบาล2โรงพยาบาลเนี่ยก็มีการออกมานะครับบอกว่าขอคืนเงินนะครับขอคืนเงินที่คุณชูวิทย์เอามาบริจาคเนื่องจากว่าสังคมเนี่ยไม่สบายใจนะครับที่เอ๊ะเป็นเงินผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรก็เปล่าก็เลยขอให้เอาเงินเนี่ยไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าเป็นการ เงินผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่งคุณชูวิทย์แน่นอนครับว่าเมื่อทางโรงพยาบาลบอกให้ไปเอาเงินคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเงินคืนแล้วหลังจากที่เอาเงินคืนแล้วเนี่ยนะครับจะเอาเงินนี้ไปให้ทางผบ.ตร.นะครับไปให้ทางผบ.ตร.เพื่อตรวจสอบว่าเงินนี้เป็นเงินมาจากไหนนะครับคนที่เอามาให้เป็นใครเดี๋ยวคุณชูวิทย์จะไปให้ข้อมูลหมดเลยว่าโอเคคุณชูวิทย์ไปให้ข้อมูลทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่ไปให้ข้อมูลแล้วเนี่ย ก็ต้องแน่นอนเป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าต้องตรวจสอบว่าเงินนี้มาจากไหนซึ่งแน่นอนครับปปง.เองนะครับก็บอกว่าต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับว่าเงินนี้ถ้าเป็นเงินของสารวัตรสัวจริงเป็นเงินที่ได้จากการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าถ้าเงินที่ได้จากกระทำความผิดกฎหมายก็ต้องมาดูอีกว่าคุณชูวิทย์เนี่ยจะเข้าข่ายฟอกเงินหรือเปล่าหรือไม่ได้เข้าข่ายฟอกเงินเพราะว่ามันมีองค์ประกอบของกฎหมายอยู่ถูกต้องไหมฮะอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายตามกฎหมายว่ากันไปและที่สำคัญก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับก็ออกมาแถลงข่าวถึงเรื่องนี้เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็แล้วแต่ก็มีเรื่องเงินของเงินตรงนี้อีกแล้วก็มีที่คุณ ทนายตั้มเนี่ยมีคนเปิดไว้ก็เรื่องเงิน50ล้านอีกนะครับก็ต้องว่าเงิน10ล้านเรื่องเงิน50ล้านเนี่ยก็ต้องให้ทนายตั้มนะมาให้ข้อมูลตรงนี้นะครับดูด้วยว่าทนายตั้มจะมาให้ข้อมูลหรือเปล่าว่าไอ้เรื่องเงินของ10ล้านถึง50ล้านที่ทนายตั้มมีการพูดถึงนะครับที่เป็นเงินดิจิตอล50ล้านนะที่ไปเข้ากับกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์ก็ต้องมารอดูครับว่าตรงเนี้ย ทางทนายตั้มเองจะมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าหรือจะเงียบไปเลยแต่นะครับ ที่เด็ดก็คือว่า ขณะที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ได้มีการต่อสายตรงถึงทนายดังคนหนึ่งก็คือทนายอนันตชัยนะครับทนายอนันตชัยหรือ ที่เรารู้จักกันก็คือทนายกระดูกเหล็กนะครับทนายกระดูกเหล็กก็ ทางคุณชูวิทย์เองเนี่ยก็ต่อสายตรงเลยครับถึงทนายอนันตชัยหรือทนายกระดูกเหล็กเนี่ยเพื่อให้ทนายอนันตชัยเนี่ยมานะครับทำคดี เพื่อฟ้องดำเนินคดีกับนะครับทนายตั้มนะครับกับทนายตั้มสวนกับทนายตั้มทันทีแล้วก็บอกว่าแล้วก็มีนักข่าวถามถึงกรณีของที่นะครับทนายตั้มมาโพสต์อย่างงู้นอย่างนี้คุณชูวิทย์บอกว่าไม่ตอบแล้วนะครับไม่ขอตอบไม่พูดอะไรก็คือเรื่องนี้มอบหมายให้ทนายกระดูกเหล็กหรือทนายอนันตชัยเนี่ยเป็นคนจัดการซึ่งแน่นอนครับว่าทนายอนันตชัยเนี่ยตามที่เราทราบตามที่เราเห็นการทำงานของทนายอนันตชัยเนี่ยไม่มีการออกมาโต้ตอบในโลกโซเชียลไม่มีการโพสต์ออกเลยคือเล่นกันบนศาลอย่างเดียวนะครับน้อยครั้งที่ทนายอนันตชัยจะออกมาโต้ตอบอะไรโต้ตอบไปโต้ตอบมาอันนี้ไม่จะแถลงข่าวก็คือแถลงเรื่องของคดีไปเลยอะไรไปเลยไม่มีการโต้ไปโต้มาซึ่งแน่นอนครับว่าพอเจอคำนี้ครับก็ ล่าสุดก็มีทนายตั้มนะครับก็มีการมาโพสต์ นะครับเป็นโพสต์ก็คือเป็นรูปมือคนก็เหมือนกับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็เป็นรูปเหมือนกับเอาโซ่มาใส่กุญแจมือแล้วก็มีการถือเงินแล้วก็มีการยื่นเงินกันแล้วก็ คุณทนายตั้มเองก็มีการบอกเอาไว้ว่าโพสต์แล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าอ้าว พี่ชูวิทย์เนี่ยจะฟ้องผมแล้วเหรอครับนะครับผมถามอะไรพี่ไม่ตอบนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วผมก็มั่นใจไม่มีคำถามไหนทำประเทศชาติเสียหายนะครับเงินจริง ถุงจริงๆพี่ก็ยืนยันเองว่ารับมาจริงผมแค่เป็นห่วง ว่าพอพี่ไปแตะเงินโจรก็คือหมายถึงว่าไปพี่ไปแตะเงินโจรแล้วเงินคนผิดทั้งที่ทั้งพี่นะครับแล้วก็ทั้งที่โรงพยาบาลด้วยจะโดนนะครับจะโดนฟอกเงินกันไปหมดนะครับจะโดนฟอกเงินกันไปหมดโทษสูงสุดนะครับ10 ปีต่อกรรมนะพี่นะครับก็หมายถึงว่าโทษใน10 ปีต่อกรรมนะคุณชูวิทย์อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยต่างกรรมต่างวาระด้วยนะครับคุกนะไม่ใช่โรงแรมเดวิดคุกนะไม่ใช่โรงแรมเดวิดอย่าคิดไปเช็คอินบ่อยๆผมเป็นห่วง ก็ เป็นโพสต์สุดท้ายนะครับที่ทนายตั้มเอามาโพสต์ไม่แน่ใจว่าจะมีเปิดอะไรอีกป่ะเพราะว่าสไตล์ทนายตั้มตามที่เราทราบเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรอีกเนี่ยแน่นอนครับทนายตั้มก็ต้องมาเปิดแง้ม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 อีกครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าไม่แน่ใจว่าจะหยุดแค่นี้นะครับจะหยุดแค่นี้ แล้วก็ไปต่อสู้กันในชั้นศาลต่อไปหรือว่าจะหยุดแค่นี้เลิกลากันไปอันนี้ก็คงต้องติดตามแต่ที่แน่ๆก็คือว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหออกมาเปิดช่วงนั้นแล้วก็หยุดไปแต่ที่แน่ๆก็คือการเปิดครั้งนี้ของทนายตั้มมันสะเทือนไปทั้งหมด สะเทือนไปทั้งหมดครับเพราะว่าจากการที่โรงพยาบาลเองนะครับโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับคืนเงิน3 ล้านที่คุณชูวิทย์เอาไปบริจาคสังคมก็ตั้งคำถามต่อว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นเงินนะครับที่ทำผิดกฎหมายแล้วเอาไปบริจาคแบบเนี้ยนะครับโรงพยาบาลก็ยังมาคืน ก็โยงไปถึงคดีเก่าก็คือในตู้ห่าวนะครับที่ทำธุรกิจสีเทาแล้วมีการในตู้ห่าวเนี่ยมีชื่อไปบริจาคให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีสังคมตั้งคำถามว่าโรงพยาบาลกลางคืนทำไมพรรคการเมืองถึงไม่คืนแล้วอย่างหนึ่งก็คือเงินของคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับปปงตรวจสอบแล้วเงินที่ในตู้ห่าวอ่ะให้กับพรรคการเมืองเนี่ยทำไมถึงไม่มีการตรวจสอบโอ้โหเป็นเรื่องประเด็นร้อนเลยครับประเด็นร้อนแล้วครับแล้วซึ่งที่สำคัญก็คือว่าล่าสุดนี้ครับคุณชูวิทย์ก็ได้มีการออกมาโพสต์เรื่องของว่าที่มีปปงจะมาการตรวจสอบเงินตรงเนี้ยนะครับโอ้โหคุณชูวิทย์ก็ได้มีการโพสต์ไล่เอาไว้แล้วก็มีท่อนหนึ่งนะครับที่คุณชูวิทย์บอกว่า ดีใจนะที่ปปงเนี่ยเข้ามาตรวจสอบตรงเนี้ยแต่ขอให้ตรวจสอบให้จริง เพราะว่านะครับเหมือนกับคุณชูวิทย์จะเป็นการส่งอะไรหรือเปล่าส่งซิกหรือเปล่าว่าคนที่เอาเงินมาให้คนที่มาพูดถึงคนที่มาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ไกลเลยมันอยู่ห่างจากโต๊ะนะครับโต๊ะของปปงเนี่ยนะครับไปไม่กี่ตัวเอง ความหมายมันก็คือว่ามันเป็นคนของหน่วยงานนั้นเองหรือเปล่าหรืออะไรเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ถ้ามีการตรวจสอบเรื่องเงินที่มาที่ไปก็เอาให้มันชัดเจนไปเลยครับแต่ที่แน่ๆนะครับการที่แฉคุณชูวิทย์ครั้งนี้นะครับที่ทนายตั้มแฉคุณชูวิทย์ครั้งนี้กระแสมันไม่ได้ไปโดนที่คุณชูวิทย์มันกลับตีกลับไปทั้งหมดนะครับตีกลับไปทั้งหมด1ตีกลับไปที่ตัวทนายตั้มเองซึ่งบอกได้เลยว่าก็คงจะเสียรังวัดพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอารมณ์ในการตอบลูกเพจนะครับแต่ก็อย่างที่บอกทนายตั้มเขาออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยตัวเองแบบอารมณ์ตอนนั้นไอ้นี่ไปหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกหงุดหงิดไปหน่อยก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับทนายตั้มเองจะมีอะไรมาแฉอีกหรือเปล่านะครับหรือคุณชูวิทย์จะไปยังไงอีกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่านะครับทางด้านของคุณชูวิทย์คงไม่ได้ตอบโต้กับทนายตั้มแล้วถ้าทนายตั้มนะครับทนายตั้มเนี่ยมีการแฉออกมาคุณชูวิทย์เนี่ยคงจะไม่ได้ตอบโต้ต่อเพราะว่าให้กับทนายนันทชัยหรือทนายกระดูกเหล็กเนี่ยนะครับดำเนินคดีกับเรื่องนี้นะครับก็ว่ากันไปแต่ก็คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับการดำเนินคดีของทนายกระดูกเหล็กหรือทนายตั้มทนายกระดูกเหล็กหรือทนายอนันตชัยเนี่ยกับทนายตั้มเนี่ยนะครับผลจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ